ในวันนี้ผมมารีวิว Akainu ซึ่งบอกได้เลยว่า meta มากๆ ตัวโคตรโกงนะครับผมจะเป็นยังไง ไปดู บริการ All Star Tower Defense X ต้อง Nemo Shop โอเคครับก็สำหรับ Akainu เนี่ยผมสามารถหาได้จากไทออสองนะครับแล้วก็สายที่ควรอัพเนี่ยผมผมแนะนำเป็นสายระยะนะครับผมเพราะว่าระยะเนี่ยมันจะมี Hidden Node อันนึงนะครับที่มันจะมี Hidden Node อันนึงนะครับที่เราสามารถตีทั้งวงได้นะครับผมซึ่งถ้าเราตีทั้งวงได้เนี่ยมันเท่ากับว่าเราสามารถเผาได้ทั้งวงเลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยว่ามันจะโหดเจ้า Akainu เนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหนครับผมไปและของที่ใช้ในการ evo เนี่ยครับมีประมาณนี้เลยใครที่ดูไม่ทันนะครับสามารถหยุดดูได้นะ โอเคครับผมก็สำหรับ Akainu เนี่ยผมค่าวางอยู่ที่ พันสองร้อยเนี่ยผมถือว่าไม่แพงเท่าไหร่เนี่ยครับผมสามารถวางได้ที่ wave สองเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวต้นเกมนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถวางได้ สาม ตัวนะครับแล้วก็สำหรับเจ้า Akainu นะครับเป็นตัวที่ตี ground นะครับผมไม่ได้ตีแอร์นะอันนี้คือ stat เริ่มต้นนะครับเลเวลอยู่ที่ สี่สิบสอง และก็ trait อยู่ที่เซนไคสามนะครับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ damage ขั้นที่หนึ่งอัปเกรดขั้นที่หนึ่งนะครับ damage เพิ่มอัปเกรดขั้นที่สอง damage เพิ่มอัปเกรดขั้นที่สาม damage เพิ่มเยอะมากๆแล้วก็ระยะเพิ่มนะครับผมแต่ว่าเปลี่ยนท่า เอ โอ อี นะครับผมแล้วก็ cooldown ลดลงอัปเกรดที่สี่ damage เพิ่มอัปเกรดขั้นที่ห้า damage เพิ่มและอัปเกรดขั้นที่หก damage ลดแต่ว่าระยะเพิ่มแล้วก็ตีไวขึ้นนะครับเปลี่ยนท่าเป็นลาย เอ โอ อี อัปเกรดขั้นที่หก damage เพิ่มและอัปเกรดขั้นที่เจ็ด damage เพิ่มและมี ability ใหม่มาซึ่ง ability นี้นะครับผมจะสุ่มวางแมกมาลงไปในทางเดินนะครับผมสองอันนะครับแล้วก็จะทำให้เกิด damage และติด burn ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถ stack ได้ถึง หกก้อนนะครับผมต่อตัวนะ ซึ่งมันหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรามี สาม ตัวเราสามารถทำได้ถึง สิบแปด บ่อเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับผมนี่นะครับผมความโกงของเขาทุกคนดูโอ้โหบ่อลาวาเต็มเลย โกงมากดูสิโคตร super meta เลยนะครับผมโอเคครับผมก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมไว้เจอกัน